วันนี้ครับกับการขัดสี Vigo นะครับคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผิวสีเป็นไงบ้าง เท่าที่เห็นลักษณะของผิวสีนะก็มีคราบค่อนข้าง หนักมากนะครับ อันนี้คือล้างมาแล้วนะครับ ล้างแบบว่าทำความสะอาดผิวมาแล้ว นี่จะเข้ากระบวนการขัดแล้วเดี๋ยว โอ้เห็นผิวแล้วมีความหนักใจนิดๆนะครับ เดี๋ยวลองวัดสีกันดู ภายใน50กว่า คือสีภายในมันเป็นปกติครับว่ามันจะอยู่ประมาณนี้อยู่แล้ว50 60 70นะครับ ประมาณนี้50 60 70แกบตาขวาเนี่ย89 90 91 85ก็คือ8 90โดยรวมๆคันนี้ถือว่าสีบางค่อนข้างบางนะครับ ขัดหนักไม่ได้นะครับ ได้แค่ขัดเบาๆให้ผิวมันกระจ่างใสขึ้นมานะครับ วันนี้ครับกับงานขัดสีปรับสภาพผิว Vigo สีขาวนะครับ ตามที่วัดสีเลยครับ สีค่อนข้างบาง ฉะนั้นเราทำได้ก็คือเรื่องของความกระจ่างใส อันเนี้ยผมลองขัด test งานออกมาแล้วนะครับ ด้านบนก็คือด้านฝั่งซ้ายอะเนาะที่เมฆสีฟ้าๆนั่นก็คือขัดแล้วนะครับ ก็ได้ใสแต่ด้านล่างที่เป็นฝั่งขวาเนี่ยมันก็จะขุ่นๆหน่อยเพราะว่ายังไม่ได้ขัดเห็นไหมฮะสีมันต่างกันนะ อ่ะเดี๋ยวเอามาแบบชัดๆกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมขัดด้านล่างที่ตะกี้มันหมองๆนะครับ เดี๋ยวขัดปรับสภาพผิวแล้วมาดูกันอีกทีหนึ่งคราวนี้จะเทียบนะครับ ระหว่างโซนฝากระโปรงตรงกลางที่ผมขัดแล้วกับตรงริมซ้ายของรถนะครับอ่ะตรงกลางเห็นไหมฟ้าเป็นสีฟ้า พอมาตรงริมเสร็จปุ๊บสีออกอมเหลืองๆครีมๆนะฮะอ่ะเห็นไหม มันก็จะเกิดความต่างอ่ะเดี๋ยวขัดตรงข้างให้อีกบานหนึ่งจะได้เห็นว่าตะเกียะที่มันสีหมองๆอ่ะพอขัดขึ้นมาเสร็จแล้วมันก็จะใสขึ้นนะครับ นั่นก็คือการปรับสภาพผิวสีให้มันดีขึ้นกว่าเดิมที่มันเป็นอยู่นะครับ แต่คันนี้ก็มีริ้วรอยหนักๆซึ่งขัดลบไม่ได้เพราะสีมันบางมากๆแล้วนะครับ ตามที่วัดสีออกมาเนี่ยก็ได้70 80 90 ซึ่งมันต่ำกว่า100แล้วมันก็แบบค่อนข้างบางอะ่ะเมื่อเทียบกับ สีที่มันควรจะมีเนาะอ่ะอันนี้ผมขัดแก้มข้างให้ดูบ้างนะครับตะกี้ที่ดูเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นเงาสะท้อนอะไรเลย อันนี้ลองขัดออกมาเสร็จปุ๊บมันก็จะมีความขาวความใสเริ่มสะท้อนเงาออกมาเห็นอะไรเป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้น เห็นรถไหมฮะที่มันสะท้อนในเงาอ่ะก็เริ่มเห็นเป็นคันๆมากขึ้น ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าใครชอบและอยากจะขัดสีก็ทักมาแล้วกัน